ลูกที่2โสภณีสมคิดวิทยา ลูกที่3ธนทัศน์จันทสิริวิทยา ลูกที่4นพบูรพาจันทสโมสร และลูกที่5ภูมินเลิศลาภกาญจนาภิเษก
Take your mark.
รายการที่ 013 เตะขาฟรี 25 เมตร รุ่น 7 ปีชายชุดที่ 6 ลูกที่ 1 ณัฐธีราชวินิตลูกที่ 2 วิศวนาถสมคิดวิทยา ลูกที่ 3 ศิวกรว่ายน้ำกกทลูกที่ 4 ปัณวิทย์แย้มสะอาดหัวหิน และลูกที่ 5 รณกรยศพิเศษในเพียร
Take your mark.
รายการที่ 013 เตะขาฟรี 25 เมตร รุ่น 7 ปีชายชุดที่ 7 ลูกที่ 1 สุภสินราชวินิตลูกที่ 2 ปุณภักดิ์โรงเรียนอัสสัมศรีราชา ลูกที่ 3 พจน์ประสานมิตร ลูกที่ 4 โรมันแย้มสะอาดหัวหิน และลูกที่ 5 ธีราพัฒน์ช่างอากาศอำรุง
Take your mark.
รายการที่ 014 เตะขาฟรี 25 เมตร รุ่น 6 ปีชายชุดที่ 1 ลูกที่ 1 กิติธรประสานมิตร ลูกที่ 2 ศิรวิทย์ชมรมว่ายน้ำอำเภอท่าแซะ ลูกที่ 3 ทัปปนวัฒน์ทอมลิตเติ้ลชาร์ก และลูกที่ 4 นครินทร์สตรีวุฒิศึกษา